ก้าวไกลตั้งใจบิดเบือนข่าวสารปั่นด้อมส้ม นบูลซัดยับมันมีแถลงการในเพจก้าวไกลซึ่งผมเห็นในข่าวแล้วผมก็ต้องขอมาดูด้วยตัวเองมีการบิดเบือนต้องบอกว่าบิดเบือนถ้าน้องๆเป็นด้อมส้มน้องๆควรจะฟังว่าอันนี้คือความบิดเบือนและความตั้งใจไม่ใช่ความเข้าใจผิดครับ เสริมต่อเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลต้องเลิกบิดเบือนก่อนครับเพราะไม่งั้นชีวิตคุณเนี่ยจะไม่ค้นพบความจริงคุณก็จะเพ้อเจ้อเหมือนนายกว่าวคนนั้นแหละจากกรณีดราม่าร้อนกระจายนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยสำนักข่าวอิสรารายงานว่าศาลฎีกามีการอ่านคำพิพากษาคดีที่ปปช.ร้องขอให้วินิจฉัยกรณีที่นางสาวพันนิกาวานิชอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมมีการโพสต์ข้อความพาดพิงสถาบันซึ่งศาลมีคำพิพากษาว่านางสาวพันนิกาฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงตามกฎหมายให้ถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งตลอดไปและไม่มีสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับล่าสุดนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับในเพจได้มีการโพสต์ข้อความเนี่ยอย่างยาวเหยียดทำให้ความคิดเห็นของชาวเน็ตเนี่ยแตกออกมาเป็นสองฝั่งด้วยกันโดยมีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ด้วยนะครับว่าต้องขออัดคลิปเป็นการพูดถึงกรณีที่น้องช่อโดยตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตด้วยการละเมิดจริยธรรมขั้นร้ายแรงอีกครั้งนะครับเพราะว่านอกจากเมื่อวานนี้ที่สสเด็กๆของพรรคก้าวไกลออกมาตั้งโต๊ะแถลงยืนแถวตามคำว้าของท่านปิยบุตรมันมีแถลงการในเพจก้าวไกลซึ่งผมเห็นในข่าวแล้วผมก็ต้องขอเข้ามาดูด้วยตัวเองเลยมีการบิดเบือนนะครับต้องบอกว่าบิดเบือนน้องๆถ้าน้องๆเป็นด้อมส้มจริงเนี่ยน้องๆควรจะฟังว่าอันนี้คือความบิดเบือนและความตั้งใจไม่ใช่ความเข้าใจผิดคืออย่างเงี้ยนะฮะเขาพยายามจะพูดว่าในเคสเดียวกันหรือเรื่องเดียวกันคุณช่อเนี่ยได้รับการยกฟ้องหมายความว่าคำฟ้องเนี่ยไม่เป็นผลศาลให้ยกฟ้องในคดีอาญาซึ่งมีโทษตามอาญาตามกฎหมายแต่ทำไมมาโดนตัดสินในคดีศาลฎีกาด้วยมาตรฐานจริยธรรมเขาพยายามจะโจมตีว่ากฎหมายจริยธรรมของสสนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลแต่จริงๆแล้วคดีที่ยกฟ้องนั้นมีจริงไหมมีครับแต่มันเป็นคนละกรรมกันหรือเป็นคนละการกระทำคนละเรื่องกันเลยนะครับอันนั้นผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลงกองยาวอะไรประมาณนั้นสักอย่างนะครับรายละเอียดเนี่ยผมจะไม่ขอพูดถึงละกันแต่ผมจะบอกว่ามันคือคนละคดีกันอันนี้ทางพรรคก้าวไกลพยายามจะบิดเบือนและป้อนข้อมูลที่ผิดๆให้กับสาวกพรรคของคุณเองมีความตั้งใจในการกระทำแบบนี้มาตลอดซึ่งจึงทำให้ผู้ติดตามพรรคคุณเนี่ยเข้าใจผิดแล้วคุยกับคนในสังคมเนี่ยไม่รู้เรื่องผมจะตัดมาบางส่วนนะครับถ้าใครอยากดูลองเข้าไปดูเขาเขียนว่าอย่างนี้รายละเอียดเนื้อหาสาระของคำพิพากษาต่อกรณีนี้มีหลายส่วนถูกตั้งคำถามโดยสังคมไม่ว่าจะเป็นข้อสังเกตเรื่องห้วงเวลาของการกระทำที่เกิดขึ้นก่อนการรับตำแหน่งทางการเมืองคำถามเรื่องการคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออกที่ควรเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยหรือกระบวนการที่การกระทำเดียวกันของคุณพันนิกาเคยถูกฟ้องในฐานความผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สอง แก่ศาลอาญา มีคำสั่งยกฟ้องยิ่งสะท้อนให้เห็นความผิดปกติของการพิจารณาที่อาจถูกตั้งคำถามได้ว่าให้ความเป็นธรรมแก่คุณพรรณิกาอย่างเพียงพอหรือไม่โดยโพสต์นี้นะครับเพิ่งลงไปเมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนอยู่ในเพจของพรรคก้าวไกลเลยนะอันนี้เป็นเพจหลักอันนี้คือการบิดเบือนข้อเท็จจริงบิดเบือนความจริงเลยเพราะข่าวที่ว่าคุณช่อได้การยกฟ้องเนี่ยศาลอาญายกฟ้องช่อพรรณิกาไม่ผิดพรบคอมคดีโพสต์เพลงยาวพยากรณ์พาดพิงสถาบันเห็นไหมครับว่ามันเป็นคนละคดีคนละเรื่องกันคนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะว่าที่คุณช่อโดนในเรื่องมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยมันเป็นอีกหกกรรมคนละอันกันกับเรื่องที่โพสต์เพลงกลองยาวเพลงกลองยาวพาดพิงสถาบันคนละอันกันเลยครับเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลต้องเลิกบิดเบือนก่อนนะเพราะไม่งั้นเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยจะไม่ค้นพบความจริงคุณก็จะต้องเพ้อเจ้อไปเหมือนนายกว่าวคนนั้นทุกวันนี้ก็ยังเพ้อเจ้ออยู่ไม่รู้ได้ไปขึ้นเวทีประกาศอะไรที่ ยู เอ็น หรือยังนี่ไงครับคือความจริงที่คุณบิดเบือนแล้วที่คุณมาพูดว่าเป็นการกระทำที่กระทำก่อนการเลือกก่อนการรับตำแหน่งใช่ครับมันทำก่อนการรับตำแหน่งแต่ถ้าคุณหัดอ่านคำพิพากษาฉบับเต็มซึ่งมันไม่ได้ยาวเลยศาลฎีกาเนี่ยได้อธิบายทั้งหมดแล้วคุณโพสต์ไว้ก่อนเลือกตั้งก่อนรับตำแหน่งใช่แต่เมื่อคุณรับตำแหน่งแล้วเนี่ยคุณไม่มีหน้าที่รับผิดชอบที่จะต้องลบสิ่งเหล่านั้นเพราะมันอยู่บนสื่อของคุณแล้วประเทศไทยเนี่ยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อคุณเป็นสสอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนี้ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้คุณก็ไม่ควรมาทำหน้าที่สสคุณก็ต้องไปทำอาชีพอื่นจะไปเป็นนักข่าวนางแบบนางเอกละครแล้วแต่คุณเลยแต่เมื่อคุณไม่เชื่อในระบอบนี้แล้วคุณยังมาทำการเผยแพร่ปลุกปั่นมันจึงเข้าข่ายผิดหลักจริยธรรมโพสต์ก่อนไม่ใช่ปัญหาแต่พอรับตำแหน่งแล้วไม่ลบแถมยังมีการกระทำที่สอดคล้องกันอย่าไปอ่านคำพิพากษาฉบับเต็มนะครับมีการเผยแพร่ตามสำนักข่าวทั่วไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคก้าวไกลลงนั้นคือการบิดเบือนและคุณทำอย่างนี้มาตลอดครับ